อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ดวงรุ่งพุ่งกระฉูดคือราศี ราศี กุมครับ ออกซ้ำฮะ
ราศีที่ในช่วงนี้ ดวงรุ่งพุ่งกระฉูดได้แก่ชาวราศีกุมชาวราศีกุมต้องทราบไว้ว่า เทพหรือดาวประจำตัวก็คือราหูเพราะฉะนั้นหาโอกาสไปไหว้พระราหูทรงครุฑมีพระราหูทรงครุฑติดตัวเนี่ยจะเป็นมหามงคลสำหรับคนเกิดในราศีกุมและดารานักแสดงหรือคนที่ทำงานและเป็นที่น่าสนใจของคนในสื่อโซเชียลที่เรียกว่าผ่านสื่อมีแสงเนี่ย พวกนี้ต้องมีดาวราหูในดวงชะตาเด่นครับเพราะฉะนั้นราหูในยามนี้โคจรนำหน้าดวงชะตาของชาวราศีกุมครับตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาที่ผ่านมาจนถึงกลางปีหกแปดแล้วให้ดูนะชาวราศีกุมเนี่ยพอกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบวกไปสามปีนะชีวิตจะพุ่งรุ่งยิ่งกว่านี้เพราะราหูจะมีตำแหน่งเป็นเกษตรปีครึ่งตั้งแต่กลางปีหกแปดไปแล้วก็เป็นมหาจักรไปอีกปีครึ่งมันจะโลดโผนโจรทยานงานเพียบนะไปดูถ่ายล่วงหน้าไปเลยคุณจะได้มีความหวังกำลังใจช่วงนี้ดวงพุ่งกระฉูดเป็นเพราะว่า มีดาวอังคารดาวศุกร์ดาวเสาร์โคจรทับเรือนชะตาแล้วได้ตำแหน่งเป็นเอกนรเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์องค์แห่งความมั่นคงองค์แห่งความสำเร็จขยันแล้วรวยสู้แล้วรวยไม่เกี่ยงงานแล้วดีเต็มที่ครับช่วงนี้ทำงานต่องานทำงานหนึ่งได้อีกงานหนึ่งทำงานอีกงานหนึ่งได้อีกสองงานทำไปเถอะครับเพราะเป็นช่วงดวงรุ่งพุ่งกระฉูดยิ่งทำยิ่งได้ดี ยิ่งไลฟ์สดยิ่งขายของได้ หาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑมาบูชาติดตนไว้ไปไหว้พระราหูทรงครุฑสี่ภาคภาคเหนือวัดพระธาตุบุญชัยภาคอีสานวัดสารลอยโคราชภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชภาคกลางวัดเจ้าอามไปไหว้สักการะเพื่อเปิดดวงชะตาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ดวงรุ่งพุ่งกระฉูดได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ